สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้ำบ้านนา มื้อนี้มาเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้านี่เฮาขี่รถผ่านนะพอดีเฮาเห็นเห็ดหั้นนะก็เลยว่าสิมาเก็บน้องดีก็มาเก็บนำเบิ่งนำกันพี่น้องเห็ดเพาะออกได้เห็ดเพาะกระดาวเห็ดเพาะก็ออกแม่นติมื้อนี้มาหาเห็ดไม่ขึ้นก็ลงมานำเดี๋ยวพี่น้องไปถ่ายเล่นให้พี่น้องเบิ่งดอกคูณดอกคูณกำลังงามเลยเราเบิ่งเห็ดเถอะ
ไม่ใช่คือบอกทางนี้
จะก็เอาเห็ดดินออกทางนี้ได้ข้างๆเจ๊ไหนดับขาวๆทางหน้าจังนะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้มันอยากเหี่ยวด้านนี่
เออ
แต่ว่านี่มันจะเนื้อเสาๆอยู่ยังมันอยู่งามอยู่บ่แม่นบ่
สวัสดีป่าลุง
โดยพาน้องหลีมาหาเห็ด
เดี๋ยวสิ
แน่
ขอดอก
พูดออกนี่น้องเนยคือประมาณคือน้องเนยได้ให้ใครใหญ่วะ
น้องน้อยมาเอาเห็ดไข่ใหญ่ในนี้พี่น้องเอ้ยโนดอกหืมยัง
นี่ให้ดิน
แม่นบ่
อีแม่มันมาหนังเลย
ไข่เลยนี่มันเป็นไข่เลยไปบังโลด
ได้อืม
เจ้าว่าเรามาหาคุดเจ้าเราเอาเบิดเลยไปเนาะเฮ็ดเอาน่ะ
ไผ
ไม่ใหญ่มาถาม
อืม
เรียบร้อยเบิดเลย
ได้แล้วแหละ
ทางไหนพ่อ
ที่จริงอะ
ตอบักใหญ่ตอบักใหญ่กะตีโว้ย
<laughs>
โอ้โห
มาดูอันตาน่ะสิตีเบิ่งตามเด้อกกจิกไงซะ
คือก้อยเปล่า
<laughs>
เต้มันถึงโป้
น้องเนยได้ไปกับน้องแม่มพี่น้องเอ้ยผู้ใดลงทุ่งส่วนเฮาพากันมาเลาะเบิ่งเห็ด
ได้เราหักแหวก
พี่น้องเอ้ยน้องดีดเห็นเห็ดแล้วว่าซั่นแม่เห็ดไข่ว่าซั่นมื้อสะมื้อวานนี่เฮาก็มาได้ในนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
มันจะลบเลย
เป็นอะไรมันคือลม
มันจะได้
อืม แล้วพ่ออะไรพี่น้องเฮ็ดไข่ มันออกนั่นนี่แล้วนี่ อืมจังจูมอยู่
เฮ็ดที่บอกหลาเด้
จังจูมอยู่ดาว เนาะ ตั้งมันขึ้นมา
แค่นี้มันบอกว่าบอก
อืมมันเคยออกเลย ใส่กระตาโอ้ได้สามสี่ดอก
ใครเขาเก็บได้กันนั่นอีได้ได้กันนั่น
เห็นเฮ็ดอีกแล้วปะลุงเอ้ย
ไทยบ่เลย
อืม เฮ็ดอิหยังอันนี้ เก็บไปน้องดีดเฮ็ดดินจ้ะจูมมัน อืมจูมมักไง ใส่กระตาฮะ เห็นเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ป้าโทสมุกติมิกอยู่ อืมตัวนี้จูมมันเบิ่งดูเมื่อออกดู อืมเก็บไปเลย อืม จูมมัน ใส่กระตาหน่อยเพิ่น อีกดอกหนึ่ง ยกขึ้นมา อืม
นี่
นะเขาถ้าถามเจ้าว่าแม่นต้นผักบุ้งอยู่ เขาก็จะกิน
เออเดี๋ยวไปเบิ่ง
อืม
ใช่นะเห็นไหม อืม กำลังแตกดินขึ้นมาพี่น้อง ป้า นี่เอาเก็บดิ อืม พี่ดอกหนึ่งพี่น้องตา
เลือดเหลือง
ใช่
เด็ก
อืมนี่จ้ะพี่น้อง โอ้ดอกนี่ก็ใหญ่นะคือกันผู้ อ่าทำไมน้องเก็บเองตัวนี้ โอ้เสียดายเอาไปได้มันอยู่ในดิน
ต้องเฮ็ดดินอีนี้เนาะ จะหามันเลยเอาเคยเอา
เฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดเอาติดตามไปเบิ่งน้ำกัน อุ้ยนี่น้องหลีบ่เห็น
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวมันจะเตะ
เกิดไปน้องดิ
ต้องดอกน้อยๆเรียงกันเลยเนาะ
อือเบิ่งดูพี่น้อง กำลังจูตี
มันอยู่ตลอดเห็ดกันแบบ
น่ะเขาเฮ็ดก็เขียวสี
อ้าวเก็บน้ำกันพี่น้อง
เห็ดหยัง เห็ดแดง
อืมจูมันเห็นป่ะพี่น้อง อือหือ น
เอาไหมี่ ถ้าเก็บ
อ่ะเก็บเก็บ
ถ้าเก็บไปแล้วแบบนี้
เก็บเลย อุ้ยหอมปะ
หอม
หอม ใส่กระตาเข้าไว้พี่น้องเลยนั่นจะได้ร้ายเลยเด้ใช้เห็ดแดงเด้
เด่น
ใช้ โอ้ยเห็ดแดงก็มีพี่น้องตา อืมมาเก็บแม่น้ำเก็บเองตัวนี้ อืม
อันนี้แหละฮะไปให้เฮ็ดทำได้ให้ได้นั่นน่ะ
อืมเราไปให้เห็ดแดงได้เท่าไหร่ยามนั้น เห็ดแดงๆนี่บ่ พอดาวเห็นมีแต่ดอกงามๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เหี่ยวเลย มันเหี่ยวบ่ อีกแล้ว
ให้ดอกไปไหนเอ๊ะ
นะมานะ
ใช่ดาว
นี่นี่
อืมนี่ดอกหนึ่งพี่น้องมันแดดเลย ก็เลยอยากเหี่ยว
ไพ่เย็นหน่อยจะคืน
ใช่
เห็ดดิน
อืมพี่น้อง ตุ๊กปุ๊กติ๊กติ๊กอีกแล้ว ตะมุติมิ
นี่
นี่เด็ก
มีห่วงคน ป้ามาเลย
ว่ามันเถาแล้ว
นี่เนี่ย
ใช่ อืม
นี่นี่นี่
เดี๋ยวจูมันดิ
เขาคือแน่มากคือบ่เห็นบ่ เฮ็ดนี่ก็ได้
เดี๋ยวจูมันจูมันกระแสบคือเฮ็ดไข่นะดะ
อืมอืม
ใช่ใช่พาได้อสินี่ ยาโถ
พวกเขาก็แน่มาอยู่ไหน
งามมาดิพี่น้องดูดิจูมันนะ
มันเต็มกับตา
ขาวขาว เดี๋ยวเต็มกระตาเลย
อืม
เคลียร์ห้าบางเทิง
กระต่ายเขาทำได้
เอฟซีหายตลอดเลย กระตามานขอไอพี่น้องเลยสิถิ่มก็บ่ได้ น้องดีดเพิ่นเห็นเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดดิน นี่เฮาก็มาเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลย เป็นเห็ดดิน เห็นสองดอกคู อ่าอันนี้ต้นอันนี้ได้ละ
ฮะ
ต้นงาอะไรนี่
อืม
ต้นงาอุ้ยนี่คือสงสัยสีแมน ว้ายแมนอะไร พี่น้องจ๋า
เด็ก
มาแล้วเก็บ
มันจะเหี่ยวนะมันแดด
เฮ็ดยังคือว่าเหลืองๆนะบ่แม่นบ่
กินกา
ตุ้มกาบ่ เฮ็ดบ่ใช่
เจ็บ
มีเฮ็ดจังสอง
เฮ็ดพี่เบื่อบ่
หอย
ไปทางลีด
เรื่องสีดอกคือปลา
พาไปเบิ่งพาไปเบิ่ง
ไอ้คนขอเห็นเขาเห็นดอกบานบัดซอง
อืม
เก็บไปแล้ว
พาเด้อ อ่ะเก็บ เด้พี่น้อง อืมจูมันนะ เอาแล้วไม่ดีดเก็บไม่ดีด
ทำไมเขาเจ้างามเนาะ
อืม
อืม
ตา
มาโอ้เขาเจ้าก็หลายหลาย
อืมบักฮุงเขาเจ้าก็มีเนาะส่วนบักฮุงเขาเจ้า น้ำไม้เขาเจ้าก็ปลูกไว้ ใช้ดิดบ่ได้
นะ
ทงสำดอก
นี่พี่จำพูด
เก็บเห็ดอย่างเมามันเลย ใช้ดอกไง
อืม
อันนี้ของพ่อเข็มเห็นบ่ อืมงามเด้พี่น้องเลย งามงามบ้า ใช่ไหมกระตา ป้าสิเต็มกระตาหน่อยแล้วจ้ะพี่น้อง อู้ดอกไหนก็งาม งามอีกแล้ว
อืม
อืมนางหลีเก็บแล้วไป ไปต่อ
เดินทางนี่ น้ำ น้ำ
<laughs> ไปแล้วไปเก็บผักเกษตรนะจ๊ะ
แต่เราก็ไม่เห็น
เฮ็ดเฮาก็ได้บ่หลายพี่น้องมาหอดเที่ยงเลย ได้อยู่ได้เห็นว่ากะ
ให้จะทุนนะ
นี่จ้าพี่น้องเฮ็ดเฮา ได้อยู่เด้อไผว่าบ่ได้มีแต่ดอก งามๆขาวๆอืม อันนี้เฮ็ดที่เฮาหามาเมื่อเช้านี่ มันมุนเพราะว่าไปใส่กับหน่อไม้แต่มุนเลย ลาเลยเนาะจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี